ว่าจะจบครับแต่ว่า <laughs> มาดูบรรยากาศครับฝนตกลินปล่อยๆกันนะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับ ฝนลงนะครับ <laughs> แต่ยังไม่เสร็จนะครับ นู่นครับยังเหลืออีกงานหนึ่งข้างบนนู่นนะครับ ทีนี้เอาไปงานนี้เป็นงานข้างล่างสุดท้ายนะครับ ถ่ายเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวมันตกหล่มเมื่อกี้ก็ตกหล่มไปแล้วครับไปเอา โซ่มาลากขึ้นนะครับ ฝนกำลังตกปล่อยๆเลยครับตอนนี้นะครับบรรยากาศนะครับสุดยอดจริงๆครับวันนี้นะครับ โอ้ ผ่านไปครับจะเป็นอย่างไรครับผลผลิตที่จะเกิดมา จะได้ไหมครับ ครับสู้กับบรรยากาศสู้กับธรรมชาติของสายฝนแล้วกันนะครับ ฝนตกพลำๆบรรยากาศน่านอน <laughs> ไปครับครับดูครับสมกับบรรยากาศในฤดูฝนจริงๆเลยครับเนี่ยครับ <laughs> เดินลงมาถึงทุ่งนามันยังแดดอยู่นะครับเนี่ย <laughs> อ่าพอเดินลงไปเก็บหอยเชอรี่ออกจากน้ำท่วมอ่า ตรงที่มันมีน้ำนะครับ ได้ประมาณสองถุงแล้วแหละแต่ว่าเอ่อตกลงมาแล้วครับเนี่ย นะครับโปรยปลายลงมากันเลยครับเนี่ยครับ สายฝนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าด้านหลังก็มีเปิดมาอยู่น่าจะสักประมาณสัก ยี่สิบสามสิบนาทีได้อยู่มั้งนะครับ อืม ก็ไม่รู้ว่าจะตกนานที่ไหนนะครับ มาหลบตรงโคนต้นพันชาติ ที่เรามาเก็บเห็ดนี่ครับ อืม อ่า ก็ต้องเข้ามาหลบนะครับเพื่อจะได้ไม่เปียกมากนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนนะครับกำลังแรงครับกำลังแรงนะครับ เริ่มแรงมาแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดจริงครับลงทุ่งนามานี่โดนทันทีเลยครับ ด้วยอาการของคำว่าไฟดับนะครับก็เลยลงมาทุ่งนา <laughs> ผ่านไปครับ นี่ครับมันก็จะวิ่งวิ่ง แล้วก็หายไปแต่ว่ายังไม่ถึงกับหมดนะครับ ที่วิ่งหายไปแบบนี้นะครับ อ่ายังมีตามหลังมาอีกชุดนะครับ อ่าดูก้อนเมฆแล้วน่าจะมีอีกชุดหนึ่งอยู่นะครับ ชุดนั้นไม่รู้ว่าจะหนักจะเบาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านๆนะครับ ตอนสายๆประมาณบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสองผมลงมานะครับ เดินเก็บหอยเชอรี่มาทำมาถึงบ่ายสามพอดี นะครับน่าจะประมาณนี้แหละ อ่ามันตกลงมานะครับชั่วโมงหนึ่ง ก้อนเมฆวิ่งมาทันผมพอดีครับดูครับ มาแล้วครับก้อนที่สองครับ มาแล้วมาแล้วครับ อ่ะก็ถือว่าพอได้หลบ อ่าเม็ดฝนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้าไปเดินอยู่เดี๋ยวมันจะเปียกนะครับ อ่านี่นะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับอุ้ยมาฝั่งนี้ไม่ได้ครับเม็ดฝนโดนโทรศัพท์ครับ <laughs> เดี๋ยวจะเจอปัญหานะครับไม่ดีนะครับ <laughs> วาดไปครับนี่แหละครับบรรยากาศ ทุ่งนากับสายฝนสุดยอดจริงๆนะครับไม่ธรรมดาเลย นะครับ ถ้ามีแรง